ข้างถนนเหมือนเดิมเสียงดังเหมือนเดิมครับ วันนี้ เรามาอยู่ใต้โต๊ะมั่ง เราอยู่บนโต๊ะ มานานแล้ว วันนี้มาคุยถึง การตั้งถังน้ำครับถังน้ำไว้หัวโต๊ะ ดูดขึ้นตรงนี้ หรือไว้ท้ายโต๊ะดูดขึ้นอย่างนั้น คือไหลลงใกล้ๆแล้วก็ดูดขึ้นมาเปิบ มาขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือต่อท่อมาจาก ท้ายราง นี่ เปิบแล้วก็มาลงถังอยู่นี่แล้วก็ดูดขึ้นตรงนี้ คือจะเปรียบเทียบนะครับ เวลาเราใช้ปั๊ม ถ้าเราใช้สมมุติผมจะใช้ ปั๊มโซนิกนะครับ ผมใช้ตัว 2005 AP 2005 ดูดขึ้นหัวโต๊ะอย่างนี้ครับ น้ำพอใช้นะครับพอดีเพราะว่า มันจะมีปริมาณน้ำไหลต่อรางอยู่ที่เขาบอกไว้ว่าประมาณไหน แต่ถ้าเราเอา 2,500 ไปดูตรงนู้น แล้วไหลมากว่าจะขึ้นตรงนี้ น้ำไม่พอแน่นอนครับ เราต้องเพิ่มปั๊ม เราก็ต้องเพิ่มปั๊มจาก 2,500 เป็น AP 3,500 อะไรประมาณนี้ครับ แล้ว ค่าไฟเราเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ วัตต์เราเพิ่มขึ้นค่าไฟยังไงก็เพิ่มขึ้น จากที่ใช้ 30-35 วัตต์เราต้องไปใช้ 70 วัตต์เนี่ยครับ ขึ้นแน่นอนค่าไฟต่างกัน ผมก็แค่อยากจะแนะนำว่าทำไมเราไม่ต่อ จากท้ายมาแล้วเอา ถังมาไว้ใกล้ๆถังใกล้ๆหัวจ่าย ถ้าไว้ใกล้อย่างนี้เราใช้ปั๊ม ที่ต่ำลงได้ แล้วค่าไฟมันก็ลดลงตามมาอยู่แล้วครับ ก็คือผมเห็น คนบ่นเยอะแยะจังเลยว่าค่าไฟแพงค่าไฟแพงแต่ผม ดูที่เขาทำก็คือ เขาเอาถังไว้ท้าย แล้วมันก็ต้องใช้ปั๊มตัวใหญ่เพื่อดูดมาขึ้นตรงนี้ ก็แค่เปลี่ยนถังมาไว้ใกล้ๆแล้วดูดขึ้นใกล้ๆมันก็ลดค่าไฟไปครึ่งๆเลยนะครับ ก็ลองไปคิดดู หรือ ถ้ามันคุ้ม ก็อย่าไปบ่นเยอะเลย เราก็ต้องเพิ่มปั๊มจาก 2,500 เป็น AP 3,500 อะไรประมาณนี้ครับ แล้ว ค่าไฟเราเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ วัตต์เราเพิ่มขึ้นค่าไฟยังไงก็เพิ่มขึ้น จากที่ใช้ 30-35 วัตต์เราต้องไปใช้ 70 วัตต์เนี่ยครับ ขึ้นแน่นอนค่าไฟต่างกัน ผมก็แค่อยากจะแนะนำว่าทำไมเราไม่ต่อ จากท้ายมาแล้วเอา ถังมาไว้ใกล้ๆถังใกล้ๆหัวจ่าย ถ้าไว้ใกล้อย่างนี้เราใช้ปั๊ม ที่ต่ำลงได้ แล้วค่าไฟมันก็ลดลงตามมาอยู่แล้วครับ ก็คือผมเห็น คนบ่นเยอะแยะจังเลยว่าค่าไฟแพงค่าไฟแพง แต่ผม ดูที่เขาทำก็คือ เขาเอาถังไว้ท้าย แล้วมันก็ต้องใช้ปั๊มตัวใหญ่เพื่อดูดมาขึ้นตรงนี้ ก็แค่เปลี่ยนถังมาไว้ใกล้ๆแล้วดูดขึ้นใกล้ๆมันก็ลดค่าไฟไปครึ่งๆเลยนะครับ ก็ลองไปคิดดู หรือ ถ้ามันคุ้ม ก็อย่าไปบ่นเยอะเลย